สายชาบูบุฟเฟ่นั่งทานชิลๆไม่จำกัดเวลา พวกเราไปมาแล้ว ร้านอิ่มหมีชาบูบุฟเฟ่สาขานครศรีธรรมราช สั่งอาหารได้ผ่าน คิว อาร์ Code และในตู้แช่หน้าเปิดเพิ่มเข้ามามากกว่า เจ็ดสิบ รายการ
แล้วคือ
เติมอาหารอย่างต่อเนื่อง มีซูชิสันคอ burn ไฟด้วยกุ้งดองซีอิ๊วก็มี
กุ้ง
มาม่ายากิโซบะหรือโป๊กเคลือบซอสสูตรพิเศษ ไอศครีมเมนูทานเล่น ครบเลยค่ะ ระหว่างรออาหารก็เลือกผักด้วยตัวเอง ไส้กรอกลูกชิ้น เยอะ บรรยากาศที่นั่งกว้างขวาง พี่ต้นกล้ากับน้องๆเนี่ย สายบุฟเฟ่ชาบูอยู่แล้ว สำหรับแม่แหวนลูกชอบอะไร แม่ก็ชอบอย่างนั้น ว้าว มีสเลอร์บี้รสพันเครื่องดื่มเติมได้ไม่อั้น น้ำเก๊กฮวยก็มีด้วย ลูกชายคือน่ารักมีเสิร์ฟเครื่องดื่มให้แม่ น้ำจิ้มมีให้เลือกหลากหลาย สุกี้ซีฟู้ดงาขาว ส่วนน้ำซุปเติมได้สองช่อง ฟรีน้ำซุปสมุนไพร น้ำซุปญี่ปุ่น ส่วนน้ำซุปทงคัตสึ น้ำซุปหมาล่าเพิ่มเงิน สามสิบเก้า บาท น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ ยี่สิบเก้า บาท เราเลือกน้ำซุปทงคัตสึและน้ำดำซุปญี่ปุ่น ว้าว นี่คืออาหารที่พวกเราสั่งค่ะ เมนูเนื้อ เมนูหมู เมนูไก่ เมนูทะเลเกรดระดับพรีเมียม หมูหมักพริกไทยดำ อกไก่สไลด์ ไก่ห่อสาหร่าย
แล้วมีหนวดปลาหมึกด้วย
กุ้งดองซีอิ๊วของโปรดน้องต้นไม้ใครเพิ่มชีส
ส่วน
สี่สิบเก้า บาท เริ่มกันเลย ใส่ผักลงไป กินชาบูมันสนุกแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกเหมือนเข้าครัว ช่วยกันทำอาหารประมาณนั้น โอ้ยปลาหมึกตัวโตโต ลวกลวกจิ้มจิ้ม น้ำซุปเดือด เนื้อก็สะดุ้งอย่างรวดเร็ว จิ้มกับน้ำจิ้มงาขาวเนื้อสไลด์บางๆ สัมผัสได้ถึงความหวานหอม กลมกล่อมสุดๆ แล้วไปเจอหมูเด้ง มันมีความเด้งดึง กินกับน้ำจิ้มสุกี้ เด้งสู้ลิ้น อร่อยมากๆ มันเป็นสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ คือถ้ามาร้านนี้อย่าลืมสั่งเลย หมูเด้งสูตรพิเศษตามด้วยความหวานของน้ำซุป เจ้าน้ำซุปทงคัตสึ อยากให้สั่งค่ะ มันมีความอร่อยมันนัวๆบอกไม่ถูก ต้นกล้าเนี่ยเป็นคนที่จริงจัง โดยเฉพาะเรื่องของการกินค่ะ แล้วชอบเนรมิตเมนูเอาเมนูเนื้อบวกกับชีสลวกพอสุกกำลังดี ฟินมากๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากพาลูกมาสัมผัสความอร่อยกับอาหารที่หลากหลาย นั่งทานชิลๆตากแอร์แบบไม่จำกัดเวลา ทานเสร็จก็ขึ้นเที่ยวห้างได้เลย ต้องที่นี่ร้านอิ่มหมีชาบู สาขานครศรีธรรมราช ด้านหน้าห้างสาไทยพลาซ่านครศรีธรรมราช เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา บุฟเฟ่ต่อท่าน สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ด้านผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ราคา สองร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรทานฟรี หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เซนติเมตรเป็นต้นไป ราคาผู้ใหญ่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ยังยังต้นไม้ยังไม่จบจัดกุ้งดองซีอิ๊วไปหลายจานมากๆ อ๋อที่ร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัดด้วยนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะ อาจจะเสิร์ฟอาหารช้ากว่าปกติ ยังไงก็ตามไปสัมผัสความอร่อยกันได้ อิ่มหมีชาบูบุฟเฟ่สาขานครศรีธรรมราช ใครไปแล้วพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อย